ตอนนี้เราอยู่สวนสนุกที่ New land นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นรถไฟโกคาร์ทแล้วก็ให้อาหารแกะนะครับ
ก็นั่งรถไฟเล่นนะครับ ผู้ใหญ่60 บาทนะครับ เด็กเท่าไหร่
เด็ก40 ค่ะ
อ๋อเด็ก 40เหรอครับ
สูงก็สูง90ไม่เกินฟรีนะคะ
ไม่เกิน90ฟรีนะครับ
หันหน้ามองผมแล้ว น่าสนุกแล้ว
หายไปไหนตัวไง
นั่งสบายมากเลยค่ะ
บอก VIP เลย
ชอบไหมลูกนชาดูบอกปรับเอนนะคะสบาย
จุดนี้จะมีนกยุงนะครับ อยู่ในกรง สวยงามมาก รถไฟก็ขับไปช้าๆนะครับผมเพื่อชมบรรยากาศนะครับ รถไฟนะครับจะพาวิ่งนะครับ รอบนิวเวิลด์เลยนะครับ ชมบรรยากาศข้างทางนะครับ สวยงามมากครับหน้าครับมีถ้ำด้วยครับ มีถ้ำอยู่ข้างหน้าครับ
ปืนหน่อยเท่าไหร่ 30 ละ2อัน
เล็งๆก่อนยื่นไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โลกกลัวปืนอ่ะ
ค่อยๆอ้าว
โอ้ยิงโดนด้วย
ปาลูกบอลครับใส่ดอก
ให้ปลาลองไหม
หมดแล้วไม่เหลืออะไรเลย เอาปลาไปให้หมดสนามลูก
ปลาอะไรกันเนี่ย
กล่องร่วง
อะไรเรื่อง
ร่วงไปแล้ว
ถ้า
เราแถวนี้ไม่ต้องเหมือนพ่อ
ที่โกงนะเอื้อมซะขนาดนั้นน่ะ
ตรงเลย
เฮ้ย
ยิงลูกดิยิงลูกดิ
มาดูแม่บ้างมาแม่บ้างนะ
ท่างาม เรียบร้อยครับกำแพง
นิ่งสนิทครับ
เต็มกำแพงครับ
มาลูกมาลงไกลๆลูกเดี๋ยวเอาดูตรงนี้ก็ได้
เหมือนงานวัดนะครับมีปลากระป๋องนะครับผมยิงปืนนะครับแล้วก็ปลาลูกบอลใส่ดอกไม้ ก็จะมีนะครับของขายเป็นน้ำผึ้งนะครับข้างหน้านี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือลูกเดียว หมดแล้ว
เหลืออีกอันเดียวเกือบเห็นไหม
ไม่ได้
ต้องตั้งใจอย่ารีบ จ่ายตังไปแล้วจ่ายตังไปแล้วนะคะ เล่นแล้ว เมื่อกี้เหลืออีกเกมหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ให้อีกสอง
ทั้งหมดได้3 เกม
เล่นไปแล้วเกม
หมดแล้ว
สองเกม
หมดแล้วอะไรคะ
ให้ขนมห่านปลา
ไปให้อาหารปลานะโอเค
ผมไปเล่นกับหลานนะ
ปลาไปให้หาปลากันเจ็บปะ
ไปให้อาหารปลาได้แล้ว
ไม่หนูอันนี้ก็ได้
หมดยัง
เหลืออีกเกมหนึ่งไงนั่นไง ไม่ง่ายใคร
โรงเรียนอะไรนักบาสเนี่ย
โอ้ย มั่วแล้วเธอ ไม่โดนเลยสักลูก บ้าบอ
ให้ยาให้ฮีโร่ใส่ฮีโร่
โอ้ยใกล้เคียงแล้ว
โอ้โห
ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียง
ผมคนเดียวแม่หนูขอปืนอีกรอบได้ไหมลองผมไหมล่ะ
ไปแล้วลูกไปที่อื่นบ้าง
ลองไหมล่ะ
จะให้อาหารปลา
ยิงให้ดูเลย
นี่จ่ายหลายร้อยแล้วคุณน่ะ
ไม่ได้แม่ไม่ได้เลยสักอัน
ปลายากมากเลย
อยากลองปลาได้ไหม
เอาเลยลูก ไปจบ
เลี้ยงแกะแล้วก็สไลเดอร์แล้วก็ รถ ATV ยิงปืน รถบอกอะไรนะ บอกดี ยิงธนู
ไปแล้วแล้วตามแม่มาแล้วแล้วไป
หมดแบบพี่เขียว
ระวังอย่าล้ม
เดินไป เพราะว่าแม่ไม่มา
ไม่เป็นไร ใช่ให้รอแป๊บนึง มันอยู่โซนด้านหน้าก็คือรถไฟไปจอดตรงนั้นอยู่แล้วแหละ ด้านซ้ายมือของเราจะเป็นฟาร์มแกะนะครับ รูปแกะตัวเล็กๆนะครับ Sheep Land อาณาจักร แกะ
มีหมูด้วย
มีหมูด้วยอ่ะ
ไปใช่
อันนี้ด้านหน้าเป็นถนนแล้วนะครับ New land มันจะอยู่ตรงข้ามภูผา ผึ้งรีสอร์ทนะครับ ป้ายด้านหน้าทางเข้านะครับ เป็นรูปรถไฟนะครับมีภาษาอังกฤษเขียนว่าคำว่า New Land นะครับ มีกิจกรรมเลี้ยงแกะนะครับผม ยิงธนู ปืนอัดลม ATV รถไฟสปาปลาแล้วก็ขับรถ buggy ครับ มีรถ drift ด้วยนะครับ นี่ครับด้านซ้ายมือจะเป็นรถโกคาร์ทนะครับ น่าจะเป็นให้เด็กเล่นนะครับ มันขับไปช้าๆเลย น้องน่าจะเล่นได้ดูแล้วเนี่ย <laughs> ขับช้ามากๆเลย
อ้าว น่า ให้มันเข้าปากเลยให้มันเข้าปาก
น้ำยังไง
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
ข้างหน้าเราเป็นสถานีเลี้ยงแกะนะครับ เรามาซื้อหญ้าตรงนี้ก่อน เอาถือไปเลยค่ะถือไปเลยค่ะ อุ้มไปเลยถือไปเลย หยิบไปเลยหยิบไปเลยนะเอา ถือไปเลยนะคนละกำมาปะ
2 3อ่ะ 4 4
ไปเด็กเลี้ยงแกะไปกัน สถานีเลี้ยงแกะ ระวังขี้เหยียบขี้กันนะ ไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่กินหนูหรอกมันกินแต่หญ้า
ตัวเล็กเนี่ยตัวน้อยตัวน้อย ไม่เป็นไรลูก มาพ่อมากลัวก็กลัวทำทีละอันทีละก้าน
ต้องหาอะไร
ชอบกินแต่ใบ ชอบกิน
แล้วทำไมหน้าเราดำจังฮะ ฮะ
ฝาแฝด
ฝาแฝดซีโร่ซีเจป่ะน่ะ
ชอบกินแต่ใบ
มันก็อยากกินอะไรอ่อนๆเหมือนกันแหละ
นั่นหรอชอบกินหญ้าอ่อนเหรอ
แม่กับลูกฉันน่ะ ลูกชายใครจะกินหญ้าอ่อน
แกะแกะ
เดี๋ยวก็ให้กินช็อกโกแลตเม็ดเลยเดี๋ยวก่อน
หมดแล้วหมดแล้ว อันนี้ กินละก้านก้านก็ไม่กิน
พี่นัชชาพี่
นัชชา
เฮ้ย
โยนทิ้งไปแล้ว
เอาโยนสิแบ่งให้ทีละนิดทีละหน่อยดิให้มันน่ะ
จะมาหาหนู
แบ่งทีละหน่อยสิ
เอาไป
แบ่งทีละหน่อยสิ
เอาวาไปไหนด่วน
เอาแบ่งทีละนิดเนี่ย ให้มันเยอะ กลัวทำไมล่ะ
ไปไกลรู้แล้วเดี๋ยวก่อน ประตูได้ลูก
แม่
เฮ้ยมันร้องว่าอะไรลูกมันร้องว่าอะไรนะ
แม่ เรียกแม่
แม่
อ่ะ
พ่อขับได้ไงคันเล็กนิดเดียวเอง
ไหน
ฮะอยู่ข้างหน้าคันเล็กก็จิ๊ดเล็กพอยังนั่งไม่ได้
ให้เด็กขี่
เด็กไงขี่เนี่ยตัวเนี่ย
พี่เอามือแย่
ด้านหน้าจะเป็นบ่อปลาช่อนอเมซอนนะครับ
ปลาดุกมีด้วยครับ
ฮะปลาอะไรดูสิ
มีปลาดุกด้วยอ่ะ
ปลาช่อนอเมซอนนะเนี่ย
ปลาดุกลงเถอะเดี๋ยวมันปิด
ไปขี่รถไปเขาปิดแล้วไม่ทันนะ ขี่รถ
โอ้โหดู
อ๋อเหมือนเนียนเนียนเนียนเลย
ช่วงนี้มึงต้องลดน้ำหนักเลยนะผมนะ
ยางแตกเลยอ่ะ
ยางแตกอันนี้
ไอ้บ้า
นี่ อันนี้แค่นางนพมาศ
แต่ว่าผมมา
มันจะขับ
อ่ะครับ
ขับได้ไม่ถึงอ่ะ
ป้าขับ
อายุ4 ปีขึ้นไป คันละ200ขับได้10 นาที
ไม่มีรถซะมั้งเนี่ย
เนี่ยวิ่งตามสนามไปเร็ว ไปเร็ว เดี๋ยวพ่อไปตามให้วิ่งไปหนึ่งรอบก่อนเร็วไปเร็วไปถึงก่อนกันเร็ว
ยังไม่พร้อมเลย
ไป
ดูลูกสาวดิแอมดูลูกสาวดิ
โอ้โหกว่าได้ใส่พ่อมาเลยอ่ะ
ขี้โกง
ขี้โกงหายเลย
เออฟินิชแล้ว
เฮ้ยทำไมขี้โกงนะ
ไอ้
ขี้โกง
ถือว่าชนะ
ใช่เขาให้วิ่งตามเลน
ตามหมายไป
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวชนน้อง ไป3 2ไป ค่อยๆไป
ยังไงยังไม่ถึงเส้นชัยเลยอ่ะ เย้
ตาย
เป็นไงบ้างครับ ที่หนึ่งกับที่สอง วิ่งเร็วมากเลยอ่ะ
หอบตายหมดแล้วครับ
หอบตาย
มันโค้งเยอะเลยจะปิดไม่ได้
อ๋อ
ดู คือผู้ใหญ่นั่งกับเด็กไม่ได้ครับ เนี่ยได้ป่ะอย่างเงี้ย
5 ขวบ
นั่งได้ค่ะ นั่งได้
ไป
แล้วน้อง
ปกติแล้วก็
ระวังเท้า
เอาตาตีลงมาดิลูก
แล้วก็เหยียบนะคะแล้วก็อันนี้ก็ขับได้ถ้าอยู่ตรงโค้งให้ขับช้าๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว
ช้าๆก็คือยกตัวออก
ถ้า drift ก็ drift ขึ้นตรงโค้งนะคะถ้าน้อง
ดิฟ
drift ตรงถ้าน้องเหยียบแล้วเร็วแล้ว drift มันจะวนได้หมุนวน
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้อง
ไม่เป็นไรหรอกแค่กิ้งหัวแตกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ไหนลองดูว่าดูแล้วเบรกอะเบรกไง
เบรกมันไม่มีเบรกค่ะมีแต่ drift drift ก็เหมือนเบรกอะค่ะ
อ๋อดิฟก็คือเบรกอ่ะ
ไหนพี่ลองดู
ค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบ
เฮ้ยนก
พอเข้าโค้งแล้วค่อยปล่อยนะ ไหนเทโค้งไอ้เด้
หน้าตาของคนไม่ได้เล่น
เทโค้ง ดิฟเลยดิฟเลย เทโค้งเทโค้งดิฟดิฟ เฮ้ยพี่ชายที่แสนดีครับพาน้องๆเที่ยวครับ พี่เจ๊บอกมือหน่อยค่ะ พี่เจ๊บอกมือหน่อยค่ะพี่เจ๊
ไหว้ที่พ่อสอนแล้วลูกเนาะ ไหว้ที่พ่อสอนพ่อสอน
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับการไปเที่ยวที่ ราชบุรีนะครับ ที่นี่ก็สนุกมากเขาที่จริงปิดตั้งนานแล้วก็ เขาแถมให้ เรียกไปนี้ก็ได้ วันนี้ก็สนุกดีนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ช่องบูมาซาทิต แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ กดติดตามเพจ หรือ Follow ที่เพจ Hero Family นะครับ